เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2564 นนท์ธนนท์นักร้องชื่อดัง แจ้งผ่านอินสตาแกรมระบุติดเชื้อโควิด -19 โดยมีข้อความว่าทุกคนครับผลการตรวจโควิด -19 ของนนท์ได้ออกมาแล้วครับ สรุปว่าผลการตรวจล่าสุดในครั้งที่ 2 นี้ จากโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต พบว่าผลเป็นบวก พบเชื้อโควิด -19 ครับ นนท์ได้ทำการเรียบเรียงไทม์ไลน์อย่างละเอียดให้แล้วครับ วันที่ 30 มีนาคม 2564 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาพบหมอโรงพยาบาลกรุงเทพ 23 นาฬิกาเล่นคอนเสิร์ต ร้านสวนสนุก 31 มีนาคม 19 นาฬิกาเข้าไปที่ค่าย Love is Entertainment 1 เมษายน 12 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาถ่ายรายการ What the Food 21 นาฬิกา30 นาทีถึง 22 นาฬิกา30 นาทีเล่นคอนเสิร์ต ร้านรินมาถนนเพชรเกษม วันที่ 2 เมษายน 22 นาฬิกาเล่นคอนเสิร์ตร้านสถานีทองหล่อ จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ 3 เมษายน 18 นาฬิกาเข้าไปที่ค่าย Love is Entertainment วันที่ 4 เมษายน 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาถ่ายรายการ Shopee Live at Studio One Monster 17 นาฬิกา30 นาทีร่วมงานรับรางวัล D Online Award 2021 ที่หอประชุมไปรษณีย์ไทย วันที่ 5 เมษายนเข้าประชุมงานภายในบริษัท Love is Entertainment โดยได้พบเจอกับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งคาดว่าได้รับเชื้อจากวันนี้ วันที่ 6 เมษายน 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาถ่ายรายการที่บริษัท Love is Entertainment 18 นาฬิกาเดินทางไปเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่โรงพยาบาลพญาไท 2 วันที่ 7 เมษายนหยุดอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนรอผลตรวจจนกว่าจะมั่นใจ 16 นาฬิกาผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ออกมาว่าไม่พบเชื้อ วันที่ 8 เมษายน 6 นาฬิกาเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดภูเก็ตโดยรถส่วนตัว 19 นาฬิกา30 นาทีเดินทางถึงจังหวัดภูเก็ตและเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่โรงยิมเนเซียมสะพานหิน 21 นาฬิกาแวะกินข้าวต้มเขารัง 9 เมษายนนอนเล่นเกมอยู่โรงแรม วันที่ 10 เมษายนหลังจากได้ทราบข่าวว่าในวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาได้พบเจอผู้ติดเชื้อโควิด -19 จึงทำการเข้ารับการตรวจอีกครั้งที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตครับ วันที่ 11 เมษายนทราบผลว่าติดเชื้อโควิด -19 ก็ตรงเข้าโรงพยาบาลทันทีเลยครับ ขณะนี้ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยครับ รักษาสุขภาพนะครับทุกคนรู้สึกเกรงใจมากครับขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ เป็นกำลังใจให้นนท์ธนนท์นะคะและขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านปลอดภัยทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ